เบรกเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อมอบให้แด่ชาว caucasian มันจึงถูกเรียกว่า
Caucasian Chalk Circle
ยังไงก็แล้วแต่
แต่ขออย่างเดียวนะ ขออย่าให้เป็นแบบเทศนาได้ไหมละครเรื่องนี้
ในคอกม้าเขามีม้ามากกว่าใคร
ทหารของเขาก็มีมากมาย
ได้ยินข่าวว่า กองทัพได้เกิดการล่าถอย <laughs> ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
นายหญิงคะที่เด็กหายไปพวกเขาเขานำเด็กลงในน้ำเย็นค่ะ
ไม่จริงค่ะนายหญิง
จะเห็นแม้กระทั่งว่าหญิงสาวบางคนเนี่ยกำลังเอานิ้วตีนหย่อนไปในน้ำขณะกำลังซักผ้าอยู่
ว้าอะไรอีกอะ
ฉันมีตังค์จ่ายค่ะ
ไม่หายเว้ย
นี่มันมือคนใช้ หนูรีบไปดูในกระเป๋านะว่ามีของเราหายหรือเปล่า ไปเลย
คิดว่าหนีไปไหนรอด แล้วอีนี่ใคร
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับอีนี่มันเอาเด็กมาทิ้งหน้าบ้านฉันนะครับแล้วฉันก็เด็ก
อุ้ย ไป
ฟังเสียงงูนี่
เฮ้ย
โอ้ย มาเก๋าอะไรบอกให้ถู ว้าวว้าวว้าวตรงนี้นะ
ต้องเขากินนะเขาต้องกินอย่างนี้ นี่ มองซ้าย มองขวา เวลาไปไหนมาไหนจะมีขบวนแถวทหารต้อนรับ แล้วอยู่กับคุณได้อะไรอยู่กับฝั่งนั้นอย่างน้อยมีอาหารกิน มีบ้านที่อบอุ่นมีเสื้อผ้าดีๆใส่
ช่วงอันทรงความยุติธรรมจากเขา นั่นคือยุคทอง แห่งความยุติธรรม